สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ NBA SeriousBasket ในวันนี้เนี่ยหลายท่านน่าจะสังเกตเห็นชื่อคลิปแล้วล่ะ ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกัน ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของคำสาปของ Chris Paul Point God ของเรานั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้วเรื่องราวนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลายท่านจะทราบหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นคนที่ดูบาสเกตบอลมาแล้วสัก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครนะครับที่ไม่รู้จักคำสาปนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไหนที่ไม่เคยได้ยินคำสาปนี้เนี่ย ผมจะเล่าให้ฟัง โดยคำสาปของ Chris Paul นะครับ มันจะมีด้วยกันอยู่ สองคำสาปใหญ่ๆในรอบ เพลย์ออฟ ซึ่งถ้าเจอ สองคำสาปนี้เมื่อไหร่ โดยส่วนใหญ่ Chris Paul มักจะแพ้ในรอบ เพลย์ออฟ คำสาปแรกที่ขึ้นชื่อเลย แล้วผมเชื่อว่าหลายคนที่เพิ่งติดตามผมเนี่ย หรือว่าติดตามผมมานานแล้วน่าจะเห็นได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้เองผมก็เคยทำเป็นตัวหนังสือไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปคำสาปแรกที่โด่งดังมากๆ และ Chris Paul ยังไม่เคยล้มล้างคำสาปนี้ได้เลย นั่นก็คือคำสาปของ Chris Paul เมื่อต้องเจอกับสกอตต์ฟอสเตอร์ที่เป็นผู้ตัดสิน เมื่อไหร่ที่สกอตต์ฟอสเตอร์เป็นผู้ตัดสินในเกมไหนก็ตามนะครับ ในรอบเพลย์ออฟ Chris Paul จะแพ้ในเกมนั้นทันที โดยไม่มีสาเหตุ งงมากนะครับ <laughs> สำหรับถ้าเป็นคนดูเนี่ยคงงงมาก แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน ซึ่งสกอตต์ฟอสเตอร์เองก็ไม่ได้ตัดสินลำเอียงนะครับ หรือต่อให้ลำเอียงเนี่ยเขาคงไม่ลำเอียงขนาดทุกครั้งที่เจอ Chris Paul ในรอบเพลย์ออฟอะครับ เพราะว่าสถิติเจอกัน สิบสี่ ครั้ง Chris Paul แพ้ สิบสี่ ครั้งครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาตัดสินลำเอียงจริงๆเนี่ย ผมคิดว่า NBA ก็น่าจะตรวจสอบไปได้ตั้งแต่ครั้งที่ หก ครั้งที่ เจ็ด แล้วนะครับ คงไม่ใช่ครั้งที่ สิบสี่ นี่ สิบสี่ ครั้งแล้วก็ยังอยู่นะครับ ยังมีโอกาสได้มาตัดสินอยู่ โดยครั้งล่าสุดก็เมื่อ เพลย์ออฟ รอบแรกนี้เองครับ ที่ New Orleans Pelicans ต้องเจอกับ Phoenix Suns ก่อนหน้าเกมวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครคาดคิดครับว่า Chris Paul เองจะมาแพ้กับคำสาปนี้ครั้งหนึ่ง หลายคนก็คิดว่าคำสาปนี้เนี่ยมันจบแล้วล่ะ ยังไงทีม Phoenix Suns เองก็เหนือกว่าทีม New Orleans Pelicans แบบขาดลอย ยังไงเกมนี้เนี่ย สกอตต์ฟอสเตอร์ต้องโดนทำลายสถิติแน่นอน และมันจะเป็นการล้มคำสาปนี้ไปโดยปริยาย อยู่ๆ เดวินบุ๊กเกอร์ก็เจ็บครับ เมื่อเดวินบุ๊กเกอร์เจ็บเนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อ Phoenix Suns เลยที่ทำให้ Chris Paul เนี่ย เล่นได้ยากมากยิ่งขึ้น ตัว scorer ของทีมหายไป ทำให้ Phoenix Suns เจอปัญหาครับ และในที่สุดเกมนั้น Phoenix Suns ก็แพ้ New Orleans Pelicans ไปแบบไร้เหตุผลมากๆ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับ ต้องให้เครดิตฝั่ง New Orleans Pelicans ด้วยที่ลงโทษ Phoenix Suns ที่ขาดเดวินบุ๊กเกอร์ไป ซึ่งถือว่าก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นการตอกย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ ไม่ว่าทีมจะดีแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามเนี่ย มักจะมีเรื่องให้กับ Chris Paul ได้ตกตะลึงใจอยู่ตลอดเวลา แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชนะไปเสมอเลย อันนี้คือคำสาปแรกที่หลายท่านน่าจะรู้ดีมากๆอยู่แล้ว เรื่องของสกอตฟอสเตอร์แล้วก็ Chris Paul อีกคำสาปหนึ่งที่ไม่ค่อยเคยได้พูดถึงนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เกมละ อันเนี้ยคือซีรีส์ทั้งซีรีส์ คำสาปนี้ มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสกอตฟอสเตอร์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ของ Chris Paul เนี่ยเขามักจะไม่ชนะในซีรีส์นั้นๆนะครับ คำสาปนี้หรือว่าสถิตินี้เนี่ยก็คือ การที่ทีมของ Chris Paul นำคู่แข่งก่อน สองต่อศูนย์ เกม ในซีรีส์นั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกซีรีส์ ส่วนใหญ่พวกเขาจะแพ้ให้กับทีมฝั่งตรงข้าม อ่ะ มาไล่ดูในประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่า ก็ในประวัติศาสตร์นะครับ Chris Paul เคยนำคู่แข่ง สองต่อศูนย์ เกมถึง สี่ ครั้ง แล้วก็แพ้ครับ ครั้งแรกครับ ตอนปี สองพันแปด ที่ Chris Paul เนี่ยยังอยู่ที่ New Orleans Hornets ในรอบนั้นนะครับ เป็นรอบที่สอง รอบ semi-final นะครับ ทีม Hornets เนี่ยนำทีม San Antonio Spurs อยู่ สองต่อศูนย์ เกม แต่ก็แพ้ครับ อันนี้เนี่ยเป็นการจุดชนวนครั้งแรกที่หลายๆคนเริ่มสังเกต ต่อมาในปี สองพันสิบสาม ครับ ตอนนั้น Chris Paul เขาย้ายไปอยู่ แอล เอ Clippers นะครับ ในรอบแรกเนี่ยพวกเขาต้องไปเจอกับทีม Memphis Grizzlies ซึ่งแน่นอนครับว่า Los Angeles Clippers เนี่ยนำ Grizzlies สองต่อศูนย์ เกม แต่ก็ยังแพ้ครับ ต่อมาในปี สองพันสิบหก นะครับ Chris Paul ก็ยังอยู่ที่ Clippers อยู่ ในรอบแรกนะครับ เขาต้องไปเจอกับทีม Portland Trail Blazers ในซีรีส์นั้นเนี่ย พวกเขาก็นำ Portland Trail Blazers สองต่อศูนย์ เกม แต่พวกเขาก็ยังแพ้ครับ เริ่มมีกลิ่นที่มันคุ้นๆกับคำสาป ของตัวเขาที่เจอกับสกอตฟอสเตอร์มากๆเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Phoenix Suns เนี่ยได้เข้าไปชิงแชมป์กับทีม Milwaukee Bucks ในซีรีส์นั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนยังจำได้ดีว่า Phoenix Suns นำ Milwaukee Bucks สองต่อศูนย์ เกม แล้วก็แพ้อยู่ดีครับ Milwaukee Bucks ตัดหน้า Phoenix Suns แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แต่พวกเขาก็แพ้ และสถานะปัจจุบันที่พวกเขากำลังเจอเนี่ย พวกเขานำทีม Dallas Mavericks อยู่ สองต่อศูนย์ เกมในซีรีส์ แต่ณปัจจุบันนะครับ ในวันที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ย ทีม Phoenix Suns ถูกตีเสมอขึ้นมาเป็น สองต่อสอง เกมละ เฮ้ย มัน มันน่าจะแปลกไปหรือเปล่าที่คำสาปอาจจะ active อีกครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามัน active ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห บอกได้ตามตรงนะครับว่า Chris Paul เป็นคนที่มีคำสาปเยอะมากๆ แต่ก็คิดว่ามันคงไม่ขนาดนั้นมั้งครับ คราวนี้เนี่ยช่องผมมันเป็นช่องวิเคราะห์เนาะมันมันถ้าจะพูดถึงเรื่องของคำสาปอย่างเดียวเนี่ย มันน่าจะดูตลกเกินไป งั้นคราวนี้มาพูดถึงใน part ที่เป็นส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับ คือในสองเกมแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าทาง Phoenix Suns ทำการบ้านมาได้ดีมากครับ สิ่งหนึ่งที่ Phoenix Suns โฟกัสนั่นก็คือการที่เจาะทางลูก้าดอนซิช เพื่อที่จะให้เขากลายมาเป็นผู้เล่นที่จะต้องมาช่วยการป้องกันในการเล่น screen pick and roll ซึ่งลูก้าดอนซิชเนี่ยเป็นคนที่เล่น การป้องกัน screen pick and roll เนี่ยได้ไม่ดีเลยครับทำให้ Chris Paul เนี่ยเจาะตรงนั้นไปได้เยอะมากๆ แล้วจุดเด่นของ Phoenix Suns ในสองเกมแรกเนี่ยคือการโจมตีระยะกลาง จริงๆ Phoenix Suns ไม่ได้โจมตีในระยะสามแต้มได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่พวกเขาเจาะระยะกลาง แล้วก็การเล่น screen pick and roll เนี่ยได้ดีมากๆนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทีม Phoenix Suns ชนะไปในสองเกมแรก แต่พอมาถึงในเกมที่สามเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าหลายคนไปชมเกี่ยวกับเรื่องเกมการบุกของ ทีม Maverick ที่ดูเพิ่มมากขึ้นดูมีอาวุธหลากหลายมากขึ้นผู้เล่นดูแม่นขึ้นดูนู่นขึ้นดูนี่ขึ้นทั้งเกมสามและเกมสี่แต่จริงๆนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยแต่ผมขี้เกียจลงไปถึงตัวเลขเพราะว่าเอ่อซาวเสียงมาจากหลายคนอาจจะไม่ได้ชอบตัวเลขมากหรือว่าถ้าใครชอบตัวเลขแบบจัดๆเลยเนี่ยสามารถบอกผมได้นะครับแต่อันเนี้ยผมสรุปมาให้ฟัง ในเกมสามและเกมสี่เนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยในเกมการบุกรวมถึงทั้งเปอร์เซ็นต์การยิง field goal ความแม่นยำเนี่ยของ Maverick ถือว่ารักษามาตรฐานครับดีกว่านิดหน่อยในในซีรีส์ที่ผ่านมาไม่ได้ดีกว่ามากทุกอย่างเล่นได้ตามมาตรฐานหลายคนไปชมว่าเฮ้ย Maverick เนี่ยก็คือบุกดีขึ้นนั่นแหละถึงทำให้ชนะได้ถ้าเกิดสมมุติวันไหนไม่แม่นเท่านี้ก็คงไม่ชนะแต่จริงๆนะครับ Maverick บุกได้คงที่ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่คงที่บวกลบไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่นี้นะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นคือเรื่องของเกมการป้องกันมากกว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่ Maverick ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องที่ลูก้าดอนซิช โดนเจาะแต้มโดนล่าแต้มทุกคนช่วยในเรื่องของเกมการป้องกันมากขึ้นลูก้าดอนซิชเองพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเกมรับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ Maverick พัฒนาได้ดีขึ้นแล้วมันคือสิ่งที่ส่งผลกับ Maverick โดยตรงนะครับมากกว่าเรื่องของเกมการบุกอีกเพราะเรื่องของเกมการบุกเนี่ย ถ้าดูตัวเลขแล้วเนี่ยคือเท่าเดิมเลยจริงๆนะครับผมไม่ได้โม้จริงๆแล้วมันคือแบบใกล้เคียงกับเดิมมาก Maverick ก็ประมาณเนี้ยย้อนกลับไปดูซีรีส์หนึ่งก็ประมาณเนี้ยแหละครับ แต่สิ่งที่ทำได้ดีนั่นแหละคือเรื่องของเกมรับช่วยกันเข้าถึงลูกมากยิ่งขึ้นดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ Chris Paul เล่นได้ยากมากยิ่งขึ้นกลายเป็นว่า Phoenix Suns เล่นได้ยากออกบอลได้ยากคนสร้างสรรค์เกมทำได้ยาก ไม่แปลกครับที่ Phoenix Suns จะช็อตไปอยู่ในซีรีส์นะตอนนี้ แล้วก็ กลิ่นที่มันเริ่มฉุนขึ้นมาที่มันเริ่มแรงขึ้นมาว่าคำสาปมันอาจจะกลับมา active อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจริงๆมันมีเหตุผลนะครับที่ทำไมในซีรีส์หรือในหลายๆปีย้อนหลังกลับไปที่แม้ว่า Chris Paul กับทีมของเขาเนี่ยจะนำสองต่อศูนย์เกมแล้วแต่ทีมก็ยังแพ้ คือผมจะพูดตัดเรื่องของปัจจัยอาการบาดเจ็บออกไปด้วยนะครับถ้าพูดกันตามตรงในหลักของการวิเคราะห์เนี่ยคือถ้ามันถึงเกมที่สี่พวกเขาเริ่มที่จะรู้กลิ่นกันหมดแล้วโค้ชของฝั่งนี้ก็จะเริ่มรู้แผนโค้ชของฝั่งนั้นเริ่มรู้ว่าบอลจะถ่ายเทไปทางไหนเริ่มรู้ว่าบอลจะไปจบที่ใครเริ่มรู้ไตกันหมดแล้วนะครับสิ่งนี้แหละมันเริ่มทำให้ Playoff มันคือ Playoff This is the best of seven นะครับทีมที่ดีที่สุดในเจ็ดเกมถึงจะชนะไปนั่นหมายความว่าพอเข้าสู่เกมที่สามเกมที่สี่เนี่ยมันจะเข้าสู่เรื่องของความจริงจังในการแก้เกมแต่ถ้าจะให้พูดตามตรงนะครับถ้าหลุดเกมที่สี่ไปเมื่อไหร่เนี่ยผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วแทบจะไม่มีการแก้เกมนะครับหลังจากหลุดจากเกมที่สี่ไปนี่คือแบไต๋กันหมดแล้วครับนี่คือสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามจะรู้ว่าเราจะทำอะไรฝั่งเราเองก็รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรที่เหลือคือฝั่งไหนจะเก็บงานได้เนียบกว่ากันครับที่ผมกล้าพูดอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงในซีรีส์ final ปีที่แล้วผมก็พูดแบบนี้แหละครับว่านี่มันคือเกมที่สี่แล้วนี่มันคือสิ่งที่บัครู้แล้วว่า Phoenix Suns จะบุกแบบไหนนี่คือสิ่งที่ Phoenix Suns รู้แล้วว่าบัคจะบุกแบบไหนแทบจะไม่เหลืออะไรให้เราวิเคราะห์กันแล้วในตอนนั้นที่ทำช่อง Who's Breakdown กันอยู่นะครับแทบจะไม่เหลืออะไรให้พวกผมวิเคราะห์แล้วณตอนนั้นคือมันจบหมดแล้วที่เหลือคือใครจะเก็บได้ดีกว่ากันใครจะสร้างข้อผิดพลาดได้น้อยกว่ากันและโจมตีข้อผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามได้มากกว่ากันคราวนี้มาพูดถึงซีรีส์ของ Maverick ในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็บอกตามตรงว่าพอบอลออกจาก Chris Paul ไม่ได้แล้วบอลก็ออกจากใครไม่ได้เลยการสร้างสรรค์เกมของทีม Phoenix Suns ดูช็อตไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในซีรีส์อื่นๆที่ Chris Paul เขาแพ้ในสองต่อศูนย์เกมก็คือนี่แหละฮะการที่ฝั่งตรงข้ามรู้แล้วว่าบอลมันจะเริ่มจาก Chris Paul แล้วบอลมันจะค่อยไปจบที่คนอื่นแปลว่าต่อ Chris Paul ฝืนเล่นเองยังไง priority แรกคือการป้องกัน Chris Paul แล้ว priority ต่อไปค่อยไปป้องกันคนอื่นสิ่งที่สำคัญคือเมื่อ Chris Paul ออกบอลได้ยากมากขึ้นแล้วคนอื่นๆจะ support แผนยังไงบ้างด้วยตัวผู้เล่นที่มันจำกัดลงด้วย minute ผู้เล่นที่จำกัดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนมันจะไม่ได้หลากหลายมากสิ่งที่จะต้องทำคือการเล่นที่ชัวร์ที่สุดและการเล่นที่ชัวร์ที่สุดมันไปตกอยู่ที่ Chris Paul เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกครับที่เมื่อ Chris Paul ช็อต Phoenix Suns จะช็อต แต่ผมไม่ได้พูดนะครับว่า Phoenix Suns จะแก้เกมไม่ได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ Phoenix Suns จะต้องกลับไปทำการบ้าน แล้วก็แก้ไขในซีรีส์นี้นะครับ ถ้าหากที่อยากจะล้างคำสาปของ Chris Paul ไม่ให้มันดำเนินการต่อไปที่นำสองต่อศูนย์เกม แล้วก็แพ้ในซีรีส์นั้นๆเนี่ย อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ Phoenix Suns ต้องทำการบ้าน และแน่นอนครับว่า Maverick เองก็ยังต้องทำการบ้านเรื่องของเกมรับ สิ่งที่ทำได้ดีคือเกมรับที่มันพัฒนาขึ้นมา คราวนี้จะรักษามาตรฐานมันไว้ยังไง นี่คือสิ่งที่ Maverick ต้องกลับไปคิด แล้วต้องทำ ถ้าเกิด Phoenix Suns เปลี่ยนรูปแบบการเล่น Chris Paul ไม่ได้เล่นแค่ pick and roll แล้ว หรือว่าเขาเอาคนอื่นมาเล่นจ่ายบอลแทน ลด minute Chris Paul ลง เพิ่ม minute คนอื่นแทน เล่นในรูปแบบอื่นแทนเนี่ย Maverick จะรับมือกับ Phoenix Suns ยังไง นี่คือสิ่งที่จะต้องคิด แต่สิ่งนี้เองเนี่ยที่ผมบอกว่ามันแทบจะรู้ไต่กันหมดแล้ว ก็เพราะว่าการที่จะแก้เกมในระหว่างซีรีส์ที่เป็นการแก้เกมแบบหักดิบจริงจังเนี่ยนะครับ โดยการลด minute หรือว่าการเปลี่ยนแผนใหม่ๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ยาก ด้วยระยะเวลาซ้อมแล้วก็ความเข้าใจแผนเนี่ย มันทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยาก มันก็ต้องมาดูครับว่ามอร์ตี้วิลเลียมจะแลกยังไง จะทำยังไงกับ Phoenix Suns ต่อไป ส่วนเจสันคิดจะรักษามาตรฐานในเรื่องของเกมรับไว้ยังไง แน่นอนว่าทั้งพลังงานทั้งทุกอย่างเนี่ย มันต้องเอามาใช้ในเรื่องของเกมรับ แล้วยังจะรักษามาตรฐานเกมบุกไว้ได้หรือเปล่า อันเนี้ยคือสิ่งที่ Maverick ต้องตอบคำถามกับตัวเอง แล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะๆ ก็มาพูดในวันนี้เนี่ย จริงๆก็พูดในสองมุมนะ ในมุมของความเชื่อ ทั้งเรื่องของคำสาปของ Chris Paul และในมุมของการวิเคราะห์ในตัวผมเองว่าสาเหตุที่มันเกิดคำสาปนี้ขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ถ้าท่านผู้ชมคนไหนฟังแล้วชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ SeriousBasket ของเราได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย ลาไปก่อน สวัสดีครับ